เจริญพร สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ปีเก่าจะหมดไปปีใหม่จะมาถึงพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะหมดไปพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมาถึงอีกไม่กี่วันนี้ อาตมาภาพจะขออำนวยอวยพร อ้างคุณพระศรีรัตนตรัย มีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ จงปกปักรักษาคุ้มครองสาธุชน ทั้งหลาย ที่อยู่ในผืนแผ่นดินประเทศไทยนี้ ทุกท่านทุกคนจงประสบสุขแต่ความสุขความเจริญ ปราศจากความทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บอุปสรรคอันตรายทั้งหลาย